นะครับพี่น้อง บ่าวอีทพาไปเบิ่งครับผม ว่าเขาบรรทุกอะไรมา ทำไมล้อเยอะแท้ ล้อยางหลายเลยพี่น้อง เป็นหัวลากวอลโว่ 520 แรงม้าหมดเลย มาติดอยู่ที่ประตู 520 ครับผม บ่าวอีทพาไปเบิ่งครับผม เขาใส่อะไรมา ทำไมล้อเยอะแท้ แล้วระบบตัวลูกเด้ มันเลี้ยวด้วยไหม เพราะว่าล้อมันหลายขนาดนี้พี่น้อง แล้วเวลาเลี้ยววงแคบมันจะเลี้ยวจั่งใดเนาะ เดี๋ยวบ่าวอีทจะพาไปชมครับผม เดี๋ยวจะพาดูตัวหัวก่อนครับผม จะมีตัวถ่วงน้ำหนักครับผม มีตัวถ่วงน้ำหนักนำเนาะ เพื่อกดน้ำหนักตัวแม่ครับผม คาดว่าหัวหาง เอ้ย ไม่ใช่ครับผม คาดว่าหัวไม่น่าจะเกิน 25 ตันนะครับผมเนาะ เป็นแท่งปูนเขาถ่วงไว้เนาะ ไม่น่าจะเกิน 25 ตันครับผมตัวหัว แต่ว่าตัวหางเนี่ยบ่ฮู้ว่าน้ำหนักเพิ่นให้เท่าใดเนาะครับผมเนาะ เดี๋ยวบ่าวอีทจะพาไปเบิ่งครับผม ระบบควบคุม ระบบควบคุมตัวหาง ตัวนี้มีกระบอกไฮดรอลิกครับผม กระบอกไฮดรอลิก ฝั่งนี้คือฝั่งควบคุมเพิ่นบ่เนี่ย มีเครื่องยนต์พร้อมครับผม มีเครื่องยนต์ขนาดเล็กหนึ่งตัว น่าจะเป็นระบบควบคุมอยู่นี่ครับผม ควบคุมตัวหาง ควบคุมเพื่อเลี้ยวนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเลี้ยว ตัวล้อมีกระบอกไฮดรอลิกครับผม ตัวล้อมีกระบอกไฮดรอลิกทุกล้อครับผม นี่ น่าจะมีทุกล้อ บ่าวอีทพาย่างไปเบิ่งครับผม บ่าวอีทคาดว่าน่าจะเป็นไอ้ตัวหัวกังหันลมนะครับผมเนาะ ตัวหัว ตัวที่ติดกับใบพัดกังหันลมนะครับผม เพราะบ่าวอีทเห็นเพิ่นขนย้ายไปหลายนะครับผม จะมีเมื่อคืนนี่บ่าวอีทแล่นสวนมา มีเป็นตัวนะครับผมเนาะ เป็นเสา เป็นเสา เป็นท่อน เป็นท่อน เขาขนย้ายไปครับผม แล้วเดี๋ยวก่อนที่บ่าวอีทสวนนั่นก็เป็นชุดใบครับผม ชุดใบ ใบยางยาวเลยนะครับพี่น้อง รถพ่วงสองคันสามคันจอดต่อกันยังอันบ่ทันสุดอันความยาวของใบอยู่ครับผม เดี๋ยวบ่าวอีทมีโอกาสเดี๋ยวบ่าวอีทถ่ายมาให้เบิ่งครับผม ตัวใบ ตัวนี้เป็นหม่องต่อกันบ่พี่น้อง เป็นชุดรอยต่อบ่เลย เขาต่อกันบ่ครับผม เออ บ่าวอีทก็บ่เคยเห็นเทื่อ มีอะไรบ้างตรงนี้เนี่ย <coughs> อาจจะเป็นหม่องจุดให้ตัวนะครับผมเนาะ หม่องต่อกันนะพี่น้อง นี่ ตรงที่เขาต่อกันครับผม มีน็อตป่ะ โอ้ ระบบเพิ่นพี่น้อง ตัวล้อลูกมันมีวงเดือนด้วยนี่ครับ มันมีวงเดือนพร้อมพี่น้องเนี่ย มีวงเดือนด้วย เลี้ยวได้ทุกล้อครับผม บ่าวอีทคาดว่าน่าจะเลี้ยวได้ทุกล้อ โอ้ แสดงว่าเวลาเลี้ยววงแคบนี่ต้องมีคนมาควบคุมหางนำเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต้องมีคนมาควบคุมระบบหางด้วย นี่ครับผม ล้ออย่างเยอะ โอ้ แสดงว่าเวลาที่ขนของที่ยาวๆนี่เนาะพี่น้องเนาะ เวลาที่ขนของยาวๆ ก็ต้องต่อกันได้อีกนะพี่น้องเนี่ย มันยังเหลือที่ต่ออีกนะครับ ต่อยาวไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะ บ่าวอีทก็เพิ่งจะเห็นเทื่อแรกคือกันครับผม บ่าวอีทก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องครับผม โอ้ อันนี้คือตัวหัวกังหันลมครับผม ตัวหัวหรือว่าเป็นตัวอันชุดอุปกรณ์ที่ว่าตัวปั่นไฟนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ ปั่นไฟจากตรงนี้ครับผม แล้วก็จะมีใบพัดข้างหน้า ใบพัดสามใบพัดครับผม ใบพัดอย่างยาวเลย ประมาณ 90 กว่าเมตรนะพี่น้อง บ่าวอีทเคยถามเพิ่นอยู่ 90 กว่าเมตร ความยาวของใบพัด <coughs> บ่าวอีทกำลังสิเช็ครถครับผม เช็ครถก่อนลงเขา เขาช่องตะโกครับผม อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ นั่นรถบ่าวอีท เดี๋ยวบ่าวอีทพาไปเช็ครถครับผม เช็ครถก่อนลงเขาว่าต้องเช็คอะไรบ้างเนาะ เพื่อความปลอดภัยครับผม ปลอดภัยทั้งเจ้าของและปลอดภัยต่อเพื่อนร่วมทางด้วยครับผม บ่าวอีทพาไปเบิ่งจุดล็อกครับผม โอ้ ล็อกอย่างมาตรฐานเลยพี่น้อง ล็อกอย่างมาตรฐาน ตัวนี้เป็นน็อตล็อกเนาะพี่น้องเนาะ น็อตล็อกยึดฐานครับผม แล้วก็มีล็อกโซ่ โอ้ ล็อกอย่างมาตรฐานเลยครับผม มีมาจักคัน หนึ่ง สอง สาม สี่ มีรถนำขบวนพร้อมไหมพี่น้อง รถนำขบวนเป็นรถกระบะ จะมี เห็นบ่ มีเสานะครับผม มีเสาเพื่อวัดสายไฟเนาะครับผมเนาะ วัดสายไฟ วัดความสูงของสายไฟ ว่าสิ่งที่บรรทุกมาเนี่ย มันจะรอดได้บ่เนาะพี่น้องเนาะ มันจะบ่ได้ไปเกี่ยวสายไฟเขาเนาะครับเนาะ เพื่อความปลอดภัยครับผม เพราะว่าบริษัทใหญ่ๆ แบบนี้ ความปลอดภัยก็สูงนะพี่น้อง ความปลอดภัยสูงมากครับผม อันนี้คือเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์ขนาดเล็ก ควบคุมระบบหางนะครับผมเนาะ ระบบไฮดรอลิกของหาง ชุดควบคุม พี่น้องรับชมคลิปบ่าวอีทอยู่จังหวัดใดแน่เนาะครับ คอมเมนต์บอกบ่าวอีทได้เด้อครับผมว่ารับชมคลิปบ่าวอีทอยู่จังหวัดใดเนาะครับเนาะ บ่าวอีทก็ได้พามาเบิ่งรถแปลกๆ ครับพี่น้อง รถบรรทุกสินค้าที่มีน้ำหนักมากเนาะครับผมเนาะ หล่อหลายขนาดเลยพี่น้อง <laughs> โอเคครับ คลิปนี้บ่าวอีทขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ